ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิดลูกศิษย์ทุกคนครับมาเรียนคลิปนี้กับเราชอาหลี่ป้าป่าด้วยกันนะครับคลิปนี้เราจะสอน vocab HSK ภาษาจีนนะครับซึ่งคลิปนี้เราจะสามเราจะสอนสามคำนะลูกศิษย์ที่จริงจังกับภาษาจีนตั้งใจเรียนภาษาจีนหรือมีเป้าหมายที่จะไปเรียนต่อเอกจีนศิลป์จีนหรือประเทศจีนนะฮะตั้งใจฟังแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเราชาอาหลี่ป้าป่าด้วยนะครับมาคำแรกคือ 担心นะรู้สึกครับเตือนตันชินชินตันชิน ตัน ชิน แปลว่าเป็นห่วงหรือกังวล นะครับนะตัวอย่างเช่น爷爷住院了爷爷住院了นะครับ我很担心爷爷住院了我很担心นะรู้สิครับนะแปลว่าอะไรครับนะ爷爷住院了我很担心爷爷คือคุณปู่ครับ นะ住院คือเข้าโรงพยาบาล นะครับนะเลิกคือแล้ว คุณปู่เข้าโรงพยาบาล นะครับ我很担心ฉันเป็นห่วง มาก ฉันเป็นห่วงเขามาก นะฮะ我很担心ฉัน กังวลมาก นะครับนะที่เรามาฟังเรียนข้อที่สองนะฮะหรือตัวที่สอง แปลว่าเตออันตั้น กือเอาเกาตั้นเกาตั้นเกาแปลว่าขนมเค้ก แปลว่าเค้กนะครับนะตั้นเกาแปลว่าเค้กนะครับ你饿了吗รู้สึกทุกคนครับ你饿了吗你饿了吗นะฮะ先吃块蛋糕先吃块蛋糕นะรู้สิครับ你แปลว่าคุณเออแปลว่าหิว了吗หรือยัง先แปลว่าก่อน吃แปลว่าทานหรือรับประทานนะครับควายคือชิ้นตั้นเกาคือเค้ก นะฮะดังนั้น你饿了吗先吃块蛋糕คุณหิวหรือยังนะทานขนมเค้กสักชิ้นหนึ่งโอเคไหม นะครับ นะคำที่สามครับรู้สึกครับเตออันตัน 日อังหรัน ตั้ง หรันนะรู้สึกครับตั้งหรันแปลว่าอะไรครับแปลว่าแน่นอน นะครับตัวอย่างเช่น你生病了นะฮะ我当然要来看看你นะแปลว่าอะไรรู้สึกครับ你แปลว่าคุณ นะครับ生病แปลว่าป่วยไม่สบาย นะครับ了แล้ว你生病了คุณไม่สบายอ่ะ คุณไม่สบายเลยอ่ะนะครับ我คือฉัน 当然แน่นอน当然คือแน่นอนนะฮะ要来ต้องมา看看你看看你จะมาเยี่ยมคุณ看อยู่ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าดูไม่ได้แปลว่าจ้องแต่แปลว่าเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้น你生病了คุณไม่สบายฉันก็จำเป็นต้องมาเยี่ยมคุณนะครับโอเคลูกศิษย์ที่ตั้งใจเรียนถึงตรงนี้ฝากทบทวนเรียนสักสองรอบนะครับนะคำศัพท์เหล่านี้ลูกศิษย์จะจำได้แน่นๆจำได้ดีๆสำหรับลูกศิษย์ที่รู้สึกว่าไอ้เราอยากจะเรียนมากกว่านี้เราอยากจะเรียนเป็นระบบมากกว่านี้นะสถาบันBUBUGAOเรามีคอร์ส HSK ไม่ว่าจะเป็น Standard Course ตั้งแต่ระดับหนึ่งจนถึงระดับสูงสุดหรือจะเป็นติวสอบ HSK ทุกระดับนะฮะเรามีหมดทุกระดับสถาบันBUBUGAOเป็นที่หนึ่งในการสอน HSK และติวสอบ HSK ดังนั้นลูกศิษย์ต้องการเรียน HSK หรือติวสอบ HSK ติดต่อที่หน้าโปรไฟล์หรือที่แคปชั่นได้เลยนะครับ